สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ วิดีโอนี้นะคะแม่ค้าจะมานำเสนองานตีนจกค่ะ งานตีนจกเมื่อวานแม่ค้าแจ้งว่าจะมีตีนจกเข้ามาสามสิบผืนนะคะ แล้วก็ตอนกลางวันแอดมินได้โพสต์แล้วก็เราก็จัดราคานะคะ ถือว่าเป็นราคาเดียวกันเลยนะคะ กับการจัดโปรและวิดีโอนะคะ ไปก็ขอบพระคุณพี่ๆนะคะ หลายๆท่านได้ ซี เอฟ ไป บ้างแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ค้าจะมานำเสนอผืนที่เหลือว่ามีอะไรบ้างนะคะพี่ๆค่ะราคาทุกผืนแม่ค้าแจ้งราคาก่อนนะคะ ราคาขายปกติเราก็ขายกันราคาส่งห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ รับชมผ่านวิดีโอนี้ อ่ะแม่ค้าเฉลี่ยให้ผืนละห้าร้อยห้าสิบบาทห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ฟรีค่าจัดส่งยกเว้นการจัดส่งแบบปลายทางเราให้ อ่าเราขอเพิ่มห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าโอนส่งฟรี แต่ถ้ารับสองผืนขึ้นไปแม่ค้าเฉลี่ยให้ผืนละห้าร้อยบาท แต่ต้องสองผืนนะคะขึ้นไปเพราะเราจะเฉลี่ยค่าจัดส่งให้นะคะอ่ะเรามาดูว่ามีผืนไหนบ้างนะคะ สีมันอาจจะซ้ำๆกันแต่ว่า บางลายมันก็ มีความแตกต่างนิดหน่อยนะคะอ่ะมาดูดูโทนสีสีมะเกลือโทนสีน้ำตาลนะคะอ่า แม่ค้าอาจจะไม่ได้เรียงนะคะ เรามาดูว่ามีกี่ผืนนะคะอ่าผืนที่หนึ่งนะคะผืนที่หนึ่ง ผืนที่หนึ่งนะคะ โทนสีน้ำตาลหรือสีมะเกลือนะคะ สีคลาสสิกนะคะผืนที่หนึ่งนะคะ อ่า อ่านะคะแม่ค้าไม่ได้ดูว่ามันมีกี่ผืนนะคะอ่ามีหนึ่งอ่า มีสองนะคะ มีสองนะคะ สองนะคะ สอง อยากรับชมนะคะผ่านภาพแบบชัดๆทักมาได้นะคะสามนะคะสามนะคะโทนสีน้ำตาลสีมะเกลือนะคะสาม สี่นะคะสี่นะคะสี่นะคะเราจะขายแบบแยกก่อนนะคะงานต่อตัวเดี๋ยวมาอีกวิดีโอหนึ่งห้านะคะห้านะคะ หลังจากนี้จะเป็นโทน สี ดำขาวนะคะโทนครีมนะคะ ห้านะคะหกค่ะ หก นะคะสีจริงสวยมาก confirm นะคะ เจ็ดนะคะไม่อาจแม่ค้าอาจจะอาจในโทนโทนแสงตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้นะคะเพราะเป็นช่วงกลางวันนะคะเจ็ดนะคะเจ็ด เหมือนจะไม่ค่อยสว่างนะคะ แต่สีจริงสวยมากนะคะแปดนะคะ แปดนะคะ มันจะไปไวนะคะเพราะว่าสินค้าราคาเบานะคะเก้านะคะเก้านะคะรุ่นนี้ปกติมาก็จะหมดไวนะคะ ขายหมดตั้งแต่งานจบนะคะ สิบนะคะ สิบนะคะ สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ด สิบสองค่ะสิบสองนะคะ มีหลายลายนะคะลูกนี้จริงๆมันมันเป็นโทนสีเดียวกันแต่ในตัวลายมีหลายลายนะคะ สิบสองนะคะ สิบสามค่ะ สิบสามค่ะ สิบสี่ค่ะ สิบสี่ค่ะ สิบห้าค่ะ สิบห้าค่ะ สิบหกค่ะสิบหกค่ะ สิบเจ็ดค่ะอ่านะคะ สามสิบผืนเหลือสิบเจ็ดผืนนะคะสิบเจ็ดผืนสวยๆทุกผืน confirm พี่ๆสนใจรับผืนไหนนะคะสามารถ แคปหน้าจอทัก inbox มาได้หรือ ในวิดีโอแม่ค้าแสงมันอาจจะไม่ได้สีมันอาจจะไม่ได้พี่ๆทักมาได้เลยแล้วก็ให้แม่ให้ให้แม่ค้าส่งรูปให้นะคะเดี๋ยวเราจะส่งรูปที่เหลือผืนที่เหลือให้นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะราคาดีทุกผืนนะคะรับสองผืนขึ้นไปเฉลี่ยให้ห้าร้อยบาทรับหนึ่งผืนให้ราคาพิเศษห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะงานตีนจกทอมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกผืนนะคะจาก ลวดลายโบราณทุกผืนการันตีนะคะท่านไหนรับผืนไหนแล้วก็แม่ค้าอาจจะเมื่อเมื่อกี้อาจจะไม่ได้แจ้งลายสามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดของลายตีนจกได้เลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ